สวัสดีครับผมสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 นะครับวันนี้เราจะไปรับงานกันนะครับ ก็อยู่กันในเกม Truck Simulator Big Rigs นั่นเองนะฮะในวันนี้นะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็มากับลายสกรีน MPN Gamer V.2 นะครับแต่รถยังไม่ได้ล้างเลยมันดูแบบสภาพแบบ สมบุกสมบันมากๆเลย นะครับ นี่นะครับรถของเรานะฮะนี่ด้านหลังก็เป็นโลโก้นะครับผมนี่ เป็นโลโก้ของผมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นหางที่เราจะไปบรรทุกสินค้าในวันนี้ก็เป็นล้อนะครับล้อรถเหมืองนะฮะเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวเชียว ดูภายในของเราก็ได้รีวิวไปแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ทำถนนไม่รู้จะเสร็จปีไหนเหมือนกันนะ โอ้นานมากเลย ดูดิสภาพ จัดผมใหม่แล้วเปลี่ยนหลังคาใหม่แล้ว ใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะกดติดตาม ด้วยนะครับผม นี่ครับถึงที่รับงานของเราแล้วนะครับผม บึ๊บ ของแบบยังใหญ่ ไอ้ตรงนี้เสากลางมันบั๊กนะฮะสามารถชนไปได้เลย รถมันจะหมองหมองแบบหมองมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปล้างหน่อยดีกว่าให้มันดูแบบสะอาดสะอ้าน โอ้โห สองร้อยบาทล้างรถ เรียบร้อยนี่เป็นไงล่ะเงาวับ เงาวับเลย ทั้งหางทั้งหัวไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม ไปครับ โอ้ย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 กระตุกอะไรเมื่อกี้ วิ่งกันยาวๆไฟดงไฟแดงเราไม่ติด เป็นระยะทางที่ไกลที่สุดแล้วนะครับผมกับเงินที่ได้มากที่สุดเหมือนกันก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองหรือว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดเป็นเหรียญนั่นแหละอืม เราก็อัพเครื่องแล้วก็อัพเกียร์มันเรียบร้อยแล้วเกียร์ไปทั้งหมดมีสิบแปดเกียร์นะครับนี่ก็เครื่องหกร้อยยี่สิบห้าแรงม้า มาดูกันว่าจะ ใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มอัดไปแล้วห้านาทีผมจะ ทำให้คลิปเร็วๆไปเลยแล้วกันนะ ท่านทุกคนจะได้ไม่เบื่อ แต่ก่อนที่จะอัพความเร็วไปก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจ สำหรับเกมนี้นะครับผมที่ได้มาเล่นในมือถือนะครับปกติก็จะเล่นในคอมนะ แต่อยู่นอกพื้นที่ไงไม่ได้อยู่บ้าน ไปยังไงวะ ไปนี่เลยแล้วกัน ข้ามสะพานไปแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว เลอะแล้วรถก็เลยขับเฉยๆขับอย่างเดียวประกันประกันอะไรไม่มีหรอก <laughs> ตอนนี้มีแค่สองงานนะครับที่มี มีอยู่ในสต็อก เดี๋ยวต้องซื้อธุรกิจอื่นก่อน จะไปซื้ออ่าธุรกิจ ไม่เป็นปั๊มน้ำมันหรือไม่ก็ เป็น กระดาษ ดูก่อน กำลังเก็บเงินอยู่ช่วงนี้ สามแสนตอนนี้มีอยู่แสนนะแสนสอง ต้องขับเรื่อยๆจึ๊บถึงที่หมายแล้วโหลดของ ใช้เวลาไปสิบ ประมาณสิบห้านาที นะครับในการขับในครั้งนี้เงินแปดพันบาทนี่ไงตังมีอยู่แสนสามจะขึ้นไปเท่าไหร่ครับสองแสนไหมไม่ถึง <laughs> จะถึงได้ไงล่ะได้หมื่นแปด โอเคตอนนี้ตังมีอยู่แสนห้าและมาครึ่งทางแล้วครับ นี่ ที่เราจะซื้อมันจะมีของเราธุรกิจของเราก็จะมีอันนี้เป็นกระดาษแล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่เราสามารถสร้างได้แล้วก็มีโรงงานอ่านี่ไงโรงงานที่ผมจะซื้อสาม สามแสน นะครับผม โอเคในวันนี้ก็ ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ